มาพักรถเติมน้ำมันกันนะครับ เดี๋ยวเราจะได้เดินทางต่อกันนะครับ ตอนนี้พักรถอยู่นะครับปั๊มปตท. ปั๊มปตท. นะครับ ก่อนจะเข้าไปพิษณุโลกครับ ปตท. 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 ตรงนี้เขาเรียกอะไรครับ เขาเรียกอะไรครับตรงนี้
ตรงนี้อำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่ค่ะ
ขอบคุณครับ แวะเติมน้ำมันกันนะครับ แวะเติมน้ำมัน